เกียจใส่วิก ผมมันผมบาง เป็นคนผมบางค่ะ ผมบางมาก ผมบางระดับ ระดับหก ผมมีบางเจ็ดระดับ ดิฉันบางระดับหก ดิฉันวางระดับหก อืม ก็เลย ไม่สามารถที่จะไว้ผมยาวได้นะจ๊ะ ไว้ได้แค่นี้ พอดูโอเค แต่ไว้ยาวกว่านี้ไม่ได้จ้ะ อือหือ อือหือ สวัสดีค่ะ เคาะใจให้บ้างสิ โอ้โห ไม่มีใครเคาะใจเลย พี่หนุ่มเอาพระทองคำออกมาโชว์ เอ็ม วี พี เลย จะมีพระพระดีๆเยอะนะพี่หนุ่มอะราคาหลายล้าน พี่หนุ่มนี่สุดยอดแล้ว จากเป็นคนน่ารักมากนะ เป็นกันเองอะอัธยาศัยดีน่ารักเป็นกันเอง ดิฉันแอบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแกตลอดแหละ เวลาไปโหนกระแส เพราะว่าดิฉันต้องไปแต่งหน้าในรายการ ดิฉันก็จะไปแต่งหน้าที่ห้องพักแก แต่ดิฉันก็จะไปแอบเปลี่ยนเสื้อผ้าในช่องห้องห้องแต่งตัวแกตลอด เราไม่มีที่เปลี่ยนไงอยากกินเนี่ย ก็เลยซื้อมาจากร้าน ชื่อร้านสุดซอยคอยนานนะคะ ไปหลายรอบแล้ว สองรอบแล้ว อาหารอร่อย เขาเรียกว่า จี่รวงผึ้ง ครั้งที่แล้วไป ไม่ได้กินมันหมด ครั้งนี้ไปก็เลย มันมีพอดีก็เลยสั่งที่แรกบอกว่าจะไม่มี ไปไปมามามี อืม ก็เลย นี่กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กินกับน้ำ นี่ โปรตีนล้วนๆ จี่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุกแล้ว ตัวอ่อนมัน ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มีจากที่นี่ไม่มี ที่นี่มีอันนี้ กดเลย ที่นี่มีอันนี้ค่ะ มาเอาปลาอินทรีให้ป้าหน่อยสิ ในตู้เย็นอ่ะ มีอยู่แพ็คนึงอ่ะ เอาปลาอินทรีให้หน่อย จะขาย อืม มีอันนี้ค่ะ <coughs> มีอันนี้ค่ะ อันนี้อร่อยไม่แพ้กันเลย ฉ่ำเหมือนกัน ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน มันมันหวานหวานใช่ค่ะ หมายถึงหมายถึงไอ้รวงผึ้งใช่ไหมคะ รวงผึ้งก็จะมีความแบบว่า มันมันน่ะ มันมันฉ่ำๆ ไม่รู้จะรียังไงดี ไม่รู้จะรีวิวยังไง แล้วนี่ดิฉันเพิ่งเคยกินนะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย ร้านก็ให้มา อืม อร่อยมาก ของแบบง่ายๆ มีให้กินเยอะแยะไม่กินนะ ชอบกินอะไรแปลกๆ สี่ร้อยกรัมค่ะแม่ปลาอินทรี สี่ร้อยกรัมค่ะ ดูดิ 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 ปลาอินทรีมีส่วนลดด้วยเหลือสามร้อยเก้าสิบสี่บาท ติ๊กต็อก ให้ส่วนลด ติ๊กต็อก ให้ส่วนลด อืม ตัวอ่อนมัน ไป อันนี้สวยจังตอนเต้น ดิฉันมีสองปางนะคะ ปาง ปางสตรีกับปางบุรุษ <laughs> เมื่อเช้าที่เห็นเป็นปางสตรีค่ะ เป็นพระแม่แพรรี่ปางสตรีค่ะ อันนี้เป็นปางบุรุษ มีสองปาง ถ้าใช้ชีวิตปกติปางบุรุษ ถ้าออกงานปางสตรีค่ะ ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อย ปลาอินทรีแดดเดียวนะคะ ทอดให้เสร็จพร้อมทาน ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟกินได้ทันทีนะคะ เป็นปลาแดดเดียวไม่ใช่ปลาเค็ม ไปอืม ทอดให้เสร็จพร้อมทานอร่อยมากนะบอกก่อน ถ้าคุณไม่สั่งคุณจะเสียใจนะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งปลาอินทรีแพรรี่ปลาอินทรีแพรรี่ อือหือฉ่ำมาก เอออันนี้ปางขายปลาอินทรีค่ะพี่ผู้ชง อันนี้ที่เห็นอยู่เป็นปางขายปลาอินทรี ไม่ค่อยไม่ทานเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถือศีลแบบอาจารย์เบียร์นะ แค่ไม่ทานข้าวไม่ไม่เน้นหนัก อืม ไป เก้าร้อย สามสิบเก้าท่าน อ่าหนึ่งออเดอร์มาแล้วหนึ่งออเดอร์มาแล้ว ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน
กี่บ้านวันนี้
เราขอแบบสิบบ้านพอ
ติดบ้าน
ทำไมขายดีจังเลยอ่ะที่ฟอร์ดไม่อยู่ขายดีจังเลยนะ
ใช่ไม่ต้องมาอยู่ด้วยแล้วเพราะว่า ขายไม่ได้
นุ้ยแรงมากเลย
<laughs> กินข้าวกับอะไรไหนดูสิ
แรงมาก นี่ครับกินข้าวกับผัดกบ
โอ้โห
แล้วก็ เอ่อเกาเหลาแล้วก็แกงจืดแล้วก็ไก่ทอด
เออเลิศอ่ะ
แต่ว่ามีอีกอันหนึ่ง
อะไร
นี่น้ำพริกเด็ดเดี่ยว
ทุกคนนางขายของอยู่แล้วเออ
<laughs> น้ำพริกเด็ดเดี่ยวไม่พอนะครับ
เออน้ำพริกเด็ดเดียว
แต่ถ้าใครอยากกินปลาอินทรีนะกดปอปลาหนึ่งได้เลย
ไม่ต้องกดแล้วตะกร้าเต็มวันนี้พอขายแค่นี้พอ
โอ้ย แปมขายดีเกิน จ้างแกมาไลฟ์ขายข้าวไหมแสนหนึ่ง
<laughs> เก็บเก็บตังค์ไว้ซื้อข้าวเถอะแสนหนึ่งอ่ะ
<laughs>
แค่นี้แหละกินข้าวไปเถอะ
โอเคคิดถึงเหรอ
ไม่คิดถึงหรอก
ไม่หรอกจะจะโทรมาขิงแหละรู้
ผมว่าขิงอะไรก็ไลฟ์อยู่ก็อ่ะโทรหานิดนึงอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีบางคนงอนว่าไม่ไม่โทรหาเลย
เอ อ ใช่เพราะว่าเพราะว่าโทรไปแล้วไม่รับนะครับ สองรอบ
ชอบโทรไปตอนเวลาก็รู้อยู่เวลาห้าโมงหกโมงเป็นเวลาไลฟ์สด
อ๋อเหรอ
เออ
โอเคคิดว่ามีสองเครื่องไงก็เธอใช้โทรศัพท์สองเครื่อง
ไม่ได้ถือมันอยู่ในถุง
เอาเหรอโอเค
ซัมนี่แหละซัมนี่เด้อคิดฮอดเด้
ได้แม่แม่บ๊ายบายหน่อย
อ แม่สวัสดีค่ะอาทำไมแม่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ผิงไฟให้ลูก
สิงไปให้ลูกอะไร
เพราะว่ายุงที่นี่เยอะเหมือนกัน
เออบรรยากาศอบอุ่นนะอย่าไปนั่งกินข้าวด้วยจังเลย
อ่ะแม่ แม่แม่เดี๋ยวน้ำพริกเท่าไหร่นะ
อ่ะแม่
อ้าวแม่ไม่จำราคาน้ำพริกไม่ได้อีกลูก
ของแม่นะ
<laughs>
สองเก้าเก้าเอ
เออแม่เริ่มขายเก่งแล้ว
อ เออ วันนี้มีคนมาถามว่าฟอร์ดมีแฟนหรือยังเขาถามว่า
เออใครที่ไหน
ตานองตาแกแบบแกไม่ค่อยเล่นโซเชียล
อ้าว
แกไม่ค่อยเล่นโซเชียลแล้วแกก็ถามว่าเมื่อไหร่เองจะมีแฟนเขาถามอย่างนี้
<laughs>
แล้วทีนี้ฟอร์ดก็เลยบอกว่ายีฟอร์ดมีแล้วเดี๋ยวไม่เคยเห็นนี่
เออ
ไม่เคยหรอกแล้วก็ก็ถามแกไปแกมาถามว่าเอ้าสรุปเคยเห็นไหมนี่แกบอกว่าเคย
ตกลงเคยหรือไม่เคย
เคยแกบอกว่าเคย แล้วฟอร์ดก็ถามว่าอ่ะหน้าตาเป็นยังไงสวย
เออ พูดดี ดีมากบอกเขาชื่อตาเลยนะ
ตานอง
เออแต่น้องพูดดีมากค่ะ
ใช่ แกเลี้ยงวัวมาแล้วแกก็มาเจอฮะฟอร์ดนี่แกบอกอย่างนี้
เออ
ใช่
สำนีละสำนีเด้อ
โอเค โอเค บ๊ายบาย
เออ เราเก่งเมาส์เก่ง เมาส์เก่งพูดเก่งเดี๋ยวนี้เขาพูดเก่งพูดชึบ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 อ่ะทุกคนแค่นี้แหละไปละ แค่นี้ซ้ำนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ขี้เกียจคุยด้วยแล้วเพราะว่าตะกร้าไม่มี <laughs> บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ป้าชื่นไปแล้วจ้า